ไปตัดลำมันครับพี่น้องมื้อนี้ ตัดลำมันของตัวเอง อยู่ไฮ่อยู่นา ตัดลำมัน ถอนมัน ลำมัน เติมน้ำมันก่อน
ພຸ້ນ ເມືອນາພຸ້ນໄປ
ນ້ຳມັນຂວດ.
ແລ່ນ ແລ່ນກ່ອນເລີຍ ໄປ.
ເຮົາຈະເປີດທີ່ໂລກ ຫຼັງປີໃໝ່ເນາະ.
ຂ້ອຍກັບຕາແຫຼ ລາວວ່າກັນ ລາວວ່າຫຼັງປີໃໝ່
ໄປ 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 ໄປ. ຊອກຫຍັງດຽວນີ້ຄັບ?
ລົງມາປີໃໝ່ຄາວດຽວ ບໍ່ລົງໃຫ້ນະ. ເຮົາຮູ້ຈັກຢູ່ໃສແຫຼະ ຂ້ອຍກັບຕາແຫຼທັງໝົດ ເຮົາບໍ່ເກີນ ລາວວ່າ ລາວວ່າ ຂ້ອຍບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນນະ.
ຕອກ ຕອກ ມັນຊອກຂາດ.
ເຂົາບໍ່ຢາກແລເຮືອນ ເອົາໄປລະລູກລອຍນະ ເອົາ ແໝ ວ່າຈະກັບເດືອນດຽວ ໄປ.
ຕົ້ນແມັກຄັບ ຕົ້ນແມັກ ຕົ້ນແມັກ ອັນນີ້ຕົ້ນແມັກ ຜັກແມັກ. ແວະສວນ ເອົານ້ຳໄປກິນ ມາຕ້ອນຮັບແລ້ວ. ໜາວ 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 ຜິງກອງໄຟ ໝົກມັນພ້ອມ ສຸກຍັງນີ້?
ກິນລະລອບໜຶ່ງ.
ຮະ? ກິນລະລອບໜຶ່ງ.
ເພື່ອນມັນຊິໄປໃສແລ້ວ ລອງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍວ່າຫຼັງປີໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະ ເຮັດວຽກເຮັດງານທັງແລ້ວ.
ໄປ ກຳລັງຊິລົງມືແລ້ວປ້າເອີຍ.
ນ້ຳຍອກ ນ້ຳຍອກ ຍົກນ້ຳໄວ້ໃສ່.
ນີ້ແຫຼະ ຍົກແບບໂບລານແທ້.
ຈືບຈາບ ຈືບຈາບ.
ແຕ່ປ້າບໍ່ຢູ່ ໂອ້ຍ
ຍົກນ້ຳ
ກິນແລ້ວຂ້ອຍ
ນ້ຳມັນ.
ເອົາໝູໂຄດຊິພາກັນໄປຂຸດມັນບໍ່ນີ້
ຂຸດມັນບໍ່ໄດ້
ໃຫຍ່ຈັກ
ຜູ້ຂຶ້ນສັບບາ
ກິໂລຄືເນາະ ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍໃຫຍ່ຫາຢູ່
ສູດນີ້ຕ້ອງລໍນ້ຳກ່ອນ.
พ่อมันบอกนี่ไปเมืองใหม่ก็ได้ที่ถือไป
เออ ฮะ ต้องรอน้ำก่อน
หนาว
เฮ็ดเอาเองได้แต่ว่าพ่อยมาตัดยางใส่รถ
อยากหล่อแล้ว
นั่นเด้ขึ้นแล้ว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  ออกแล้ววัฒนี้
ไปเห็นบองที่เจ้า
อืม อืม
บ้านผู้เจ้าบ่มีหรอกจากบ้านนอกจากบ้านผู้คอย
<laughs>
รถหัวช่องเลย
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันคือลงอยู่ในภูเอา บริเสธมันตายของเขาปะ
โอ้ปูปูปู
ใช้รถโค
มาปูเงา
โอ้ยนอรถโคใหญ่
ไปเบิ่งรถดำใหญ่มันมาแล้วอยู่เนื้อผมว่าไอ้ตัว
แซ่บบ่
ไปเมื่อกี้ซาเล้งคนไป
มันก็เน่า
หมากินนม
ไปเบิ่งรถดำใหญ่พุ่นว่าบ่เห็นอยู่เนื้อผมว่าพัดไปพุ่นว่าได และล้านบ่ปิง
เต็มแล้วเต็มแล้วน้ำเต็มแล้ว
ให้ใจได้มากระจายว่าเพิ่นคนกินน้ำมือบาทนั่นคือเองบ่ฮู้เขาก็บ่ห้างเฮ็ด อีได
ว่าแล้ว ธรรมดาแล้ว
มาเขาก็เมื่อคือบ่อยงามบ่ห้างเฮ็ดเพราะว่า
ดีหรอกกับคนมืออื่นผม
งานเปล่าไม่ได้
เถียงนาครับกลางพระลานหิน เถียงนาน้อย บ่น้อยแล้วบักใหญ่
แววน้ำแววน้ำป้า เอาน้ำเลี้ยงลูกเก่ง
<laughs>
เอาน้ำเก่ง
ตีละครั้งละนาฬิกา
ใส่พลังงานลง
ได้
อ้าว หามเครื่อง ปั่นมันฟานมัน เอาไว้เตรียมตอนแรงครับ เตรียมตอนแรงจะขนมันมาตากในที่ส่วนตัวครับบริตากกับล้านผู้อื่น
ลูกปลาบ่
นี่ต้นมะกอกครับต้นมะกอก มะกอกธรรมชาติ ตามไร่ตามนา
หน้าลกก็คง
ถึงแล้วเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยก็ถอยนาเนียน
ไหนบอกก็โผล่มาบ้านเขาบ่เห็นมีจักตน ที่หาตนเนาะ
มาต้อนรับดิมึงฮะ คุณหมา เฮ้ย กระตุกกระตุก
มีน้อยเดียว
ตัดลำมันพี่น้องตัดลำมัน ตัดลำมันเดี๋ยวจังหน่อยกระถอน วางไว้ดีๆมัน
ตัวที่หนักดีด้วยเว้ยมันบ่อยากเนาะ บ่ต้องรีหรอก บุ้มบุ้มมัน แล้วมันงามก็เอา ชอบไม่หน่อยตั้งทีมรอด
เขาไปตัดเอาบ่
เอามิมพี่น้องเอามิม มิมคือเพิงน้อยขนาดน้อย เห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยว
นั่นแหละ
นี่มิมเขาเรียกว่ามิม ห้างมิม
มันสิบ่แล่นไล่ข่อยบ่
อะไรอีก สาดน้าวัน นั่นเอากูแล้ว
อาทิตย์หน้ามันติดปลูกโลด หากตัดมันลุ
มิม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 
มันสิเหีย
เอ้ยสนามนะ สนามทั้งโลก
ตัด สองตัดถูกเปลือกคอยหา
ยอด
คูดออกตอนนี้คูดออกแม่มัน
มิมครับมิมมิมพี่น้องมิม เรียกว่ามิมแบบนี้เห็นมิม เด็กๆดูแล้วห้ามเลียนแบบนะครับ อันตราย นี่ทำได้แค่ผู้ใหญ่และผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เฮ้ยหัวน้ำพี่น้องหัวน้ำ หัวน้ำ แหว่ นี่มิมหรือผึ้งน้อย ผึ้งหยก ไปปิด
กด
ปิดหรือเปล่า
เอากดเอา
แรงตีน มิมครับ ฝาท่านก่อน
ได้ดอกหนึ่งหมดได้มาประมาณต้องเดียวนะ
พี่นุ่น เห็นกระเป๋าป้าป่ะกระเป๋าป้า
ยาเหมียนไปแล้ว
มีลูกมิมเบิ้ง
ย่าเก็บไว้วะ
ใช่ไหม
ใกล้ๆ นี่ลูกมิมลูกมิมลูกอ่อนมันนี่ตัวอ่อนครับ
ตัวอ่อน
ระวังเด้อเด็กหน่อยตอดครับเด็กๆดู
เล็กน้อย
เก็บไว้
เล็กน้อยตอน
แล้วห้ามเลียนแบบนะครับ
เล็กน้อยตอน
เบิ้งหัวหน้ามันพี่น้องเบิ้งหัวหน้ามัน นี่คือหัวน้ำของมิมนี่หัวน้ำน้ำหวานอยู่ตรงนี้ครับน้ำหวาน ปาดออกก่อนวับว้าว นุ้ยพุ่นน่ะ เหลืองอลามสามแจ้ว นี่ครับน้ำมิมน้ำมิมน้ำมิม มาเด้อมาเด้อ น้ำมิมหวานๆกินแล้วมีแห้งมีแห้ง สมุนไพร
คนนู่นก็เก็บไว้ ที่นอนนู่นเลย
ชิมเบิ้งชิมเบิ้งชิมเบิ้ง ค่าประโยชน์
ไอ้ยัง ช่องอะไรสิงหนาท ทำไมภาพไม่ค่อยชัดเลยอะ
จับอีหลี
ลืมบันทึก
ขอกินน้ำผึ้ง
แจ้งนี่บ่หัก
แจกอยู่
ตั้งหา
เลยเลย
นี่ใครไอก็มากินเลยเนี่ย
มันขี้เพิ่ง แย่แล้วขี้มันเหนียวๆ
มี
ไปทำเทียนขายได้
พวกเราพอมีมาแล้วพวก
ไปทำเทียนไปทำที่อุด
คนหลอมแห้งเขาขนาดวะ
หัวของหัวของยังไง
ผ่าแน่มันเขาผ่าที่เจ้าไม่ค่อยซื้อมันผ่าเขาอันนี้เจียวซื้อบ่
หวานมาก
ฮะ
อยากเขาพ้นนะ
หวาน
แซ่บก็เรียใหม่
นี่อยู่ นี่ใต้เสียง
แซ่บเรียใหม่
พวกเราหัวมีมาแล้วว่าขี้เพิ่ง ตัวว่าขี้
อันนี้มิ้มกับผึ้งมันเหมือนกันปะ
เพิ่งกับตัวใหญ่
เอาหน่อยหน่อย
นิ่มตัวน้อย
มันได้ปีดไปเลยแนวไปโอ้ยลง
สรุปภาษา ทางไอ้นะครับ
เขาดิระวังขวาดมือนะ
คือผึ้ง ขนาดเล็ก
ผ่าติดให้คน
ผึ้งตัวเล็ก
อันนี้ต้องเอาหมวกเหรอ
ซื้อมานะเพราะเรือมันบ่ได้
พัน
มันเหลือมซื่อ
ห่อไปตอง
ไปดองเหล้า
กินได้แซ่บได้
ป่าฉันก็เจียวบ่ค่อยเขาเนี่ย
จังนาทีแล้วอ่ะ
คอมโมดิตี้สุขม
3
ปิดครับ
เออทายที่ละ
ไหนดู
รายการต่อไปหมกมิ
เดี๋ยวอ้าวที่เหลือลูกมันครับ
มกมี
ห่อหมกแล้วไปย่างไฟนะครับ
เออ
พวกที่เป็นขี้เพิงไข่เพิงก็จะไหลออกคือเหลือแต่ลูกมันนะครับนี่คือขั้นตอนทำ
ใช่ไหม
ตอนในการทำผู้เชี่ยวชาญคือคุณแม่นะครับ คุณแม่
ที่มี สัญญา
มาแล้วครับพี่น้อง ลวกผักกระเดา กินกับ แจ่วกับปน มื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยงหลังจากทอดมัน เมื่อย มีห่อหมกมิม นะครับ ห่อหมกถือไฟ ที่เป็นไข่เผิงครับมันก็จะย่อยไหลลงมาเหลือแต่ลูกเผิงข้างใน ครับ อีกประมาณ 10 นาที มาเบิ่งกันปะนี่ ได้ในที่ละบ่ สุกแล้วสุกแล้วได้เลยแล้วเอาละแค่นี้พอละเนี่ย คั่วไก่ มิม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 มกมิมมิมมกลูกมิม
มีไม่หันดีวะนี่ก็หันกำลัง
ไปแกะมึงดู
มาตรงนี้
ท่านอันนี้ดอก
มาเอาไม้ได้เหรอเอาเธอซ้อน
อ้าว ลูกมิมครับพี่น้องลูกมิม เมืองเด้อบ้านนี้ โอ้ยไหมเบิดล่ะข้างในอ่ะ
ไปเห็ดเป็นอ่ะข้างนอกบ่ไหมข้างในไหม
เออ อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ข้างในไหมข้างนอกไม่ไหม
ไม่หมด
โอ้ยแสบแสบพี่น้องเอ้ยท้องปลา
ว่าท่านได้กินแซ่บละ
เกลือลงเอาเกลือหูยเนาะ
เอ้ย
กินเบิ้ง ครับบ่
โตมันพี่น้องพี่น้องเบิ้งนี่โตมันนี่เอ้ยขาวๆนี่
มันโตมิ่มก่อนใส่ตัว
ว้ายจะเป็นข้าวพี่น้องเอ้ย
คน
ของหากินยาก
คนป่ากินของป่า
บอกว่านี่มันเมากาวเหรอ
ครับพี่น้องเอ้ยคักคักหลายโตจะกินเทือนหนึงนี่
มา คักคักกินแต่ผู้เดียวกินน้ำเลยดี เออดูทายกินน้ำ
เกลือ
ยังหวะ
ครับครับครับ เกลืองับเข้าไป
โจ๊กโจ๊กอะพอไม่ต้องกิน ต้มอีกปลาเก
นี่ข้าวต้มตัด ข้าวต้มตัดของหวานยามเที่ยง
เพื่อนกูเจอเข้มนี้
นี่ก็ส้มตำมื้อเที่ยง ใส่มะกอก เก็บในทางที่ผ่านมา ส้มตำส้มตำ ยังมีเบิดแล้ว
บ่จาน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับค่ำละ นี่คือคลิปต่อไปนะครับ รอติดตามชมกันนะครับถ้าท่านที่
อันนี้ก็หัวหน้าบ่ได้พี่น้องนะหัวหน้า
ดูใหม่ก็ช่วยกด ติดตามในเด้อพี่น้อง นี่ครับคลิปต่อๆไปมาเบิ่งว่าเป็นเรื่องเล่าอีหยังเนาะครับเนาะ
โอ้ย
สวัสดีครับ
เศร้าเศร้ามันมูถึก
ลงไต่ว่าผู้ใหญ่เนาะ ลงผุนบ่ เอาวันเนื้อซองเลย เอาไปติดไว้